ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหะนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัตตะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกณฑัญโญปิฏฐิ ภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะ วามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุง วามะโสตะเกเกสะโต ปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยปะวะภังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิ ปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตต วาทะโกโสไมหังวะทะเมกิจนิจจัง ปฏิฏฐานิปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมา โลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะ ลาเต ติละกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวัน โตชิโนรสา ชะรันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิ ตาละตะนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตะสุตตะกังทะคะ ทะชักขังปัจจโตอาสิวาเม อังคุลิมาละกัง ธัมมะ ขัทธโมระปะริตตัญจะ อาถานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทะนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวะระสังยุตตา สัตตปาการะ ลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรั พาหิรัชชัมตุ ปัทถวา อเสสาวินะยัง ยันตุ อะนันตะชินะเตชะสา วะสะโตเม สะกิจเจนะ สะทา สัมพุทธปัญชะเร ชินะปัญชะระมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหี สะหาปาเลนตุมัง สัพเพ เต มะหาปุริสาสะภา อิจเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัททะโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตา ริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะราโย ธัม สัทธัมมานุภาวะ ปาลิโต จะรามิ ชินะปัญชะเรติ พาหุงสหัสสมินิ พาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขลัง อุทิตโครัสเสนมาลัง ทานาทิธัมมวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมาชิ พิยุชิตะสัพพะละติงโคลัมปนาละวะกะสะ มัคคะทะทะยักขังขันติสุทันตวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคะชะวะลังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะ มะสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคะคะตะ ขะมัตหิ ติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันโต อิทธิ พิสังชะตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัฏฐมุทะลังอิวะ คัพภินียาจินจายทุตถวะจนัง ชะนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทา ปิพิโรปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภูชาคังวิภู ทังมหิทธิงปุตเตนะเถระภูชะเคนะ ทะ มาปา ยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภูชะเคนะสุทัฏฐะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภะ กาภิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะตันหี หิตวาเนกะวิวิธานิจุปัฏฐาวิ จุปัททะวานิ โมกขัง สุขัง อธิคะเมยยะ นะโร สปัญโญ มหากรุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ลักชะยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวันทะโนเอวังตวังวิชโยโห หิชยสุชยมังคะเลอปาราชิจะกะตะปัลลังเกสีเสปถะวิโภคะเลอภิเสเกสัพพะ พุทธานัง อัคคัปปัตโตปะโมทติสุนัขขตังสุมังคลัง สุปปภาตังสุ หุติตังสุ ขโนสุมุหุโตจะสุยิฏฐังพรัมมจาริสุปทักขิณากายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณานิกตวานะลภันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิง กโรนเตทะวิหารมันทะเลเถรา จะมัชฌา นวกา จะภิกขโวสารา มิกา ทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาปุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสชะ ทะชาตาอะทะโวปยาติกา นินยา นิกังธัม มะวรังปฏิจจะเตสัพเพปิ ทุกขสะกะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัม มัทธรา จะปุคคะลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐาวะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขะตุสัม สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัม ปาปุเนนยามะธัมเมอะยิ อริยวะ อริยปะเวทิเต ปะสันนาโหติสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาอาลังปะเวชันโตกาเลเทโวปะ วัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธัง เนตุ เมทะนิง มาตาปิตา จะ อัตระชัง นิจจัง รักขันตุ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโน ปะชัง รักขันตุ สัพพะทา